วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบสี่นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ทอดพระเนตรการแสดงละครชาตรีเรื่องมโนรา ตอนบุพเพสันนิวาส ซึ่งมูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทย ในพระอุปถัมภ์ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ร่วมกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรม จัดขึ้นในโอกาส หนึ่งร้อย ปีวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และในโอกาสที่องค์การการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ประกาศยกย่องพระเกียรติคุณให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรม การแสดงแบ่งเป็นสองภาค ภาคแรกประกอบด้วยองค์ที่หนึ่งพบนาง องค์ที่สองจากนาง และองค์ที่สามมโนราบูชายัน และภาคหลังองค์ที่สี่ตามนาง แสดงโดยนักแสดงหลากหลายวัย ในโครงการเวลาเป็นของมีค่า ทั้งลูกศิษย์และครู จากชมรมนาฏศิลป์ดนตรีไทยอุดมศึกษาแห่งประเทศไทย ของมูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทย นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากศิลปินรับเชิญจากกรมศิลปากร และศิลปินจากองค์กรต่างๆ ควบคุมและฝึกสอนการแสดงโดยอาจารย์วันธนีม่วงบุญ ผู้ชำนาญการศิลปะการแสดง ละครพระจากกรมศิลปากร สำหรับการจัดแสดงละครชาตรีเรื่องมโนราในครั้งนี้ เนื่องด้วยสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา ทรงพระนามกรม กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ อันเป็นพระนามตามนามเมืองในภาคใต้ มูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทย ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า หลังการก่อตั้งสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทย ยี่สิบ ปี เพื่อเป็นแหล่งรวมสตรีที่จบขั้นอุดมศึกษาในหลากหลายวิชาชีพ ให้ได้ใช้ความรู้ความสามารถ ร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อสังคม รวมทั้งจัดหาทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน นิสิต และนักศึกษาหญิงที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ จัดหาทุนให้แก่สตรีที่จบปริญญาตรี ได้มีโอกาสศึกษาต่อระดับปริญญาโท และปริญญาเอกในต่างประเทศ ตลอดจนทำหน้าที่ในการพัฒนาการศึกษา สนองพระกรณียกิจขององค์อุปถัมภ์